ได้แล้วค่ะ
ครับทองย้อย coffee slow bar ขายทุกวันไหมครับ
หยุดทุกวันอาทิตย์จ้า
หยุดทุกวันอาทิตย์ ขาย6วันหยุดวันนี้ อันนี้กิน อันนี้มาครั้งแรกครับ ถ้าใครจะสนใจทองย้อย coffee slow bar ก็อยู่ตรงนี้ครับ ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์พิมายอยู่ตรงก่อนขึ้นสะพานนะครับ อันนี้ก็ตัวพิมายปราสาทพิมายครับ ทองย้อยก็ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เข้าปีที่จะ3 ปีแล้วค่ะ
จะ3 ปีแล้วโอเค อันนี้ขมไหมครับทำไมไปขมผมไม่กินน่ะ
ไม่ค่ะ ไม่เหลือ
ไม่เหลืออันนี้ผมสั่ง coffee ก็อะไร black coffee นะครับ ทองย้อยทำไมต้องเป็นรูปแมวล่ะครับเนี่ย
เป็นชื่อของแมวครับ
อะไรนะ
เจ้าแมวเป็นเจ้าของร้านค่ะ
ไม่เข้าใจ
เป็นชื่อแมวที่เราเลี้ยงค่ะ เก็บเขาได้ตรงนี้เราก็เลยตั้งชื่อเขาอ่ะ
อ๋อ ทองฟี่
ทองย้อย
ทองย้อย
เราจะมาขายกาแฟตรงนี้เราก็เลยเก็บแมวได้ตรงนี้ เราก็เลย
แต่ว่าเก็บแมวได้
ใช่เขาล่วงอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ย
เขาเอามาทิ้ง
เรามาทิ้ง
โอ้น่าสงสารเนาะโอ้มีผู้ใจบุญเนาะโอ้น่ารักจริงขอให้เจริญเจริญเด้อ
ขอบคุณ
ร่ำรวยตังร่ำรวยครับ สนใจก็มาซื้อครับมีแบบไปแคมป์นะครับเนี่ย ครับ อยู่ตรงพิพิธภัณฑ์พิมายนะครับทางขึ้นครับเนี่ยผมก็มาแอบกินครับน่ารักมากครับร่ำรวยมีตังค์ใช้ครับทองย้อย coffee slow bar ครับฮู้ฮู้ครับ